ไปเข้าไป
โอเค
ไปซื้อลูกไว้รอเลย เดี๋ยวผมแบกนี้เข้าไปเอา
นี่เรา อยู่ๆโผล่มาสนามไดร์ เรียกว่า ริมภูเขาหรือเปล่าเขาเรียกอะไรนะ
บอวิน
บ่อวินนะ บ่อวินนะ โอ้โหดูบรรยากาศนะครับ ร่มรื่นนะร่มรื่น ก็เลยต้องแวะหน่อย
แช่งระวังแช่ง
นะคือ ถ้าผ่านสนามไดร์แถวไหนต้องแวะหน่อย
โอ้โห โอ้ นะครับอันนั้นคือบอสใหญ่ครับผม
บอสนะ
บอสใหญ่เราก็ผู้จุดประกายกอบ
ผู้จุดประกายนะ โอ้อันนี้มันเชิงเขานะ โอ้เชิงเขาเลย
ทียาว อ๋อหนีฝนใช่ไหมฝนตกจริงนะ
ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินเราก็ต้องไดร์ซะหน่อย
รีวิวก่อนนะครับ นี่ ก็ท่านประธาน PNB เชิญนะ พาน้อง จานไปรอพี่มาไม่ทันก็เลย